ต้นสังกัดนักแสดงนัก้องนักแสดงอย่างนี้ยก็ทําสัญญานักแสดงที่เอารัดเอาเปรียบเช่นถ,ถ้าไม่ยอมแสดงต่อปรับ14 17, ล้าน17 20, ล้าน20ล้านเวลาไปขึ้นสาร,สารานะสารก็ลดลงนะเพราะมันไม่เป็นธรรมเขาเรียกกันภาษาชาวบ้านว่าสัญญ,ญาคาทำสัญ,ญญาก็อย่าเอารัดเอาเปรียบเกินไปถ้าคุณปรับเขาได้ คุณก็ต้องเขียนว่าเขาก็ปรับคุณได้จะปรากฏสัญญาไม่มีนะครับปรับแม่งอยู่ด้านเดียวเนี่ยครับจุกครูนี้คดีของลูกหมีเนี่ยลินลี่ก็จะไปกันใหญ่แล้วเราให้เขายืมเงินเนี่ยก็เป็นความผิดของเราไปทวงก็เป็นความผิดของเราไปแถลงข่าวก็ความผิดของเราอีกเป็นเจ้านี่เนี่ยผิดทุกอย่างเลยครับเห็นบอดีมีประโยชน์ช่วยกันแช์นะครับจุกครูจุกครูมีสองจุกครูจุกครูคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะรายการโต๊ะหนูแม่มค่ะเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักทนายเดชา นุม่มแบมเนี่ยอยากจะรู้จักตัวตนจริงๆของท่านมานานแล้วแต่ไม่ได้หมายเกี่ยวกับเรื่องคดงคดีนะแค่อยากรู้ว่าท่านเป็นใครมีแนวคิดในการใช้ชีวิตอย่างไรและมีแนวคิดในการเลือกงานอย่างไรส่วนใหญ่จะเป็นมวยรองคุณผู้ชมลองสังเกตดีย้อนกลับไปวันนี้ท่านให้เกียรติกับรายการโต๊ะนุม่มแบมค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณแบมครับจุ <c oughs> กครูจุกครูต้องสองจุกครูเหรอคะสองสองครับต้องสองจุกครูเมื่อเช้าไลฟ์เรียังคะอ่ะเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเช้าขึ้นมาก็มีหน้าที่หลักฮะ ม,มันมาจากไหนจุกกรูเนี่ยมันมาจากไหนก็ามาจากเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไงคนทั่วไปก็จะเป็นแค่ทนายความะจะเป็นทนายเราเป็นอินฟูเราก็ต้องมีเอกลักษณ์อะไรต่างๆที่มันดูสนุกสนานคืนเคงคเพราะกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องหนักนะ,ะแต่พอจุกกรูปุ๊บมันจะเบาลงลดทนลงมาลดทนมูดแอนทนมันได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศสนุกสนานพอดีผมเป็นวิทยกรนี่ยนะอบรมลูกศิษย์ลูกหาสถาบันการเงินแทบจะทุกแบงค์นะลูกศิษย์ก็เป็นหมื่นอะ ใ่ครับเพราะนั้นมันก็เป็นคนรุ่นใหม่มันก็ต้องทะลึ่งตึงตังอะไรเงี้ยอาจารย์นอนกี่ชั่วโมงเนี่ยดูสดชื่นอยู่เลยก็ก็ก็นอนเต็มที่ฮะตื่นเช้าก็มาออกกำลังกายวิ่งเบื้งอะไรต่างๆเผื่อสาวๆเขาจะมาชอบเราบ้างยามแก่คนเคยถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครอบครัวอาจารย์ตนเมียอยู่ไหนลูกเป็นยังไรอะไรเงี้ยก็ก็เมียก็เสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วหลายปีแล้วเป็น10ปีแล้วลูกชายก็มีอยู่คนเดียวอายุ33 เพราะฉะนั้นไม่ได้มีห่วงไม่ได้มีไม่มีแรับที่ตอนนี้ที่กังวลมากคือเรื่องหมาครับทำไมอ่ะหมามีสี่ตัวไอเฮงไอไลนี่หนึ่งคู่ไอโชคไอดีอีกคู่หนึ่งี่ยคือชีวิตนี้ผมไม่ไม่ห่วงใครเลยรัฐบาลก็ไม่ห่วงครับห่วงจะหมาะห่วงตัวเองครับห่วงตัวเองห่วงตัวเองห่วงตัวเองแต่ตอนนี้ที่ห่วงมากคือห่วงนายกนะคือผมเป็นกำลังใจกันทุกเช้าเลยอ่าทุกเช้าอาจารย์ดุ่นไม่ใช่พี่หนุ่มนะไม่ใช่พี่หนุ่มกัญชัยนะครับ ที่จะต้องไปแบบขึ้นศาลหลังออ,ออกทีวีเสร็จว่าเราเราเป็นคนอยู่ง่ายๆเรียบๆอขออนุญ,ญาตถามอาจารย์ว่าได้เลยไม่ต้องขออนุญาตอาชีพอาชีพ <c oughs> ทนายเป็นอาชีพในฝันเลยไหม <c oughs> ทําไมถึงเลือกเป็นทนายตั้งแต่เด็กเลยมันก็เราว่าเป็นคนที่ชอบอะไรทำอะไรที่มันท้าทายนะฮะแล้วก็ชอบอะไรที่มันเป็นความเป็นธรรมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ <c oughs> มันเป็นช่องทางที่จะทำหากินได้อาชีพอิสระ เอาตรงๆแล้วไม่ต้องดัดจริตหรอกนะก็คือว่าทำมาหากินแล้วมีโอกาสรวยมีโอกาสเียเขาบ้างแต่ไม่ใช่เจ้าของเว็บพนันนะมีคนอื่นก็ทำอยู่แล้วตอนเด็กๆอาจารย์เป็นยังไงอยู่กับใครเด็กๆอยู่วัดนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องซื้อข้าวกินเองอยู่วัดมาดีตรงนี้ก็อยู่วัดมาน่าจะสักสิบปีจนถึงมัธยมสามจบเบญจมะที่โรงเรียนแปดลิ้วก็กลับมาแล้วก็มาอยู่เทพรับอยู่วัดมาตลอดเลยไม่คิดวนเนยอยู่เทพอยู่กับใครอาจารย์ ยูงเทพไปอยู่กับญาติคุณป้าท่านเสียไปแล้วครับแล้วก็ไปเลือกเรียนนิติรามก็ไปเรียนนิติรามแข็งก็สอบที่ไหนก็ไม่ได้ก็เลยต้องไปที่นี่แหละฮะนะครับจริงๆมีรามมีเรานะครับมีเรามีรามเพราะฉะนั้นงั้นแสดงว่าหลังจากเรียนจบอาจารย์เข้าวงการการเป็นทนายทันทีเลยก็ก็ไปทํางานกับฝรั่งอยู่ปีหนึ่งสายไหนสายไหนก็เป็นมีหน้าที่ติดตามศาสตราจารย์ชื่ออะไรดรวิลเลอร์นะสถาบันอังกฤษในเอเชียครับ ก็เดินติดตามไปขอใบอนุญาตบ้างเสียประสงค์ภาษีอะไรเงี้ยสมัยนั้นเงินเดือนดูแลเรื่องบัญชีแอคเคาท์อะไรจำนองเนี่ยทุกอย่างการปติดต่อประสานงานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับใช้มือใช้อะไรบ้างใช้คำผสมคำหนึ่งอะไรเงี้ยนะผมก็เรียนแบบท่านายกนะนะครับในในเนี่ยเลี้ยวไปเรื่อยเลยอ่ะเลี้ยวพาเราเลี้ยวไปเรื่อยเลยเอาไว้พูดในไลฟ์นะเอออันนั้นพูดในไลฟ์เถอะจริงๆไหมคดีแรกๆของอาจารย์ําเป็นแนวไหน ก็เป็นแนวนี้สินผมเป็นคนชอบทวงนี้ไงทวงโหดไหมถามลูกหมีกับลิลี่ดูแล้วกันน่ะตอนนี้เมื่อก่อนมันยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองลูกนี้ยังยังไม่มีอาจารย์มีวิธีการทําครวงนี้ยังไงก็ก็เป็นสเต็ปไหมยสมัยก่อนก็ใครไม่จ่ายก็เอามาไว้ที่สำนักงานแล้วก็ให้อาหารเป็นอุ้มมาเหรออุ้มมาเหรอขอความสมัครใจว่าจะไปโรงพักหรือจะมาที่สำนักงานสมัยก่อนมันมีหมายจับไงคดีเช็คทีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็โดยทั่วไปเวลาจับก็จะไปที่โรงพักใช่ไหมผมพามาที่สํานักงานนะครับค่ะมาดูแลกันนะ่ไปกินข้าวด้วยกันหน่อยกินข้าวด้วยกันหน่อยสมัยก่อนก็ไม่มีอะไรก็ด้วยความสมัครใจเขาก็เลือกมาอยู่ที่สํานักงานเราค่ะคือผมทําแบบนี้มาตลอดโหดสุดคือในการโอ้โหผู้ดองอากาศได้เลยเดี๋ยวหลังไม่ไหมอาจารย์สเต็ปณวันนั้นมันไม่มีกฎหมายคุ้มครองเพราะฉะนั้นสเต็ปของการของการทวงนี่ครับ ในรูปแบบของอาจารย์เป็นยังไงก็มันก็เริ่มตั้งแต่อ่าเบาสุดเบาสุดอ๋อนั่นี้ปนอมม่ค่อยคุยกันค่อยรูปแต่ฝนหนักแค่ก็เท้ารูปแล้วนะสมัยก่อนนะแต่นี้ผมเลิกแล้วถาดอายุความแล้วนะไม่เชื่อถามลูกหมีดูนะครับกาลิลี่อ๋อตอนซ้อมใช่ไหมตอนซ้อมโหดโหดนิดนึ่งคือคือผมนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ค่อยๆคุยแต่พูดกันรู้เรื่องก็จบไปทฤษฎีของการทวงนี่มันมีอยู่สองคำคุณแม่ นในฐานะเป็นวิทยกรทวงนี้นะโม v ิเวตสร้างแรงจูงใจให้คุณอยากจ่ายแต่ถ้าสร้างแล้วคุณก็ยังไม่อยากจ่ายครน,นี้ก็เพรสเชอรกดดันจะดันมากดันน้อยก็แล้วแต่ภาวะวิสัยและสิ่งแวดล้อม แล้วแต่จังหวะนะแล้วจังหวะสิ่งแวดล้อมเอื้อให้เราทําอะไรแต่อย่างนั้นนะครับเอื้อให้เราทําอะไรเออ่ใกล้มออีดก็ถือมีดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> <laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่ถึงขนาดนั้นแสดงว่าอาจารย์เป็นเบอร์ต้นๆของทนายที่ถือว่าเป็นนักนักทวงนี้ครับเทคนิค เทคนิคก็ใช้ทั้งสองอันอันนั้นก็คือ motivate and pressure จนได้รับการเชิญให้ไปเป็นนักบรรยายให้กับไหนบ้างเทรนเนอร์เทรนเนอร์ให้เทรนเนอร์กเกือบทุกธนาคารจริงเหรอเกือบทุกสมาคมเกือบทุกชมรมสาก์แม้กระทั่งธนาคารในประเทศไทยทุกวันนี้ทุกวันนี้ที่แบงก์ทวงเก่งๆเนี่ยก็คือจากก็ลูกศิษย์ลูกหาผมทั้งนั้นที่ไปยึดรถไปกระทืบเขาในลูกศิษย์ผมเลนะไปกระทืบเขาบ้างไปอะไรต่างๆเนี่ยลูกศิษย์ผมทั้งนั้นนะครับค่ะครับก็ต้องคิดดูว่าผมจะขนาดไหนอะ ไม่เราขนาดไหนแต่เราเคยโดนลูกนี่ทำกลับมาไล่แบบรุนแรงกับเราไหมล่ะมีไล่ยิงไล่กระทืบไปเดินตอนงอยงนี้มั้ยมีครับโดนกระทืบโดนตีนโดนอะไรต่างนี่เป็นเรื่องปกติแต่เราก็หนีไม่ได้งไงนะครับเรามีลูกล่อลูกชนยังไง ก็ส่วนใหญ่เราจะส่งลูกน้องออกไปตายก่อนส่วนใหญ่นิสัยผมนะถึงเวลาเราก็ดูแลประองประกันอะไรต่างๆกันจบคือผมเป็นคนรักของน้องไงขอฉันไปก่อนกูไปก่อนนะส่งลูกน้องไปตายก่อนเฮ้ยมึงเข้าไปดูซิอะไรเงี้ยแต่กูก็เตรียมหนีแล้วอะไรเงี้ยอาจารย์มันต้องหน้ากลัวนะบางทีมือไอตีนไม่เท่าไหร่ถ้ามาเป็นอาวุธมีปืนมีปืนเคยไหมก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะให้ลูกน้องไปก่อนไงลูกน้องรักทุกคนนะครับสตาร์ทรถรอลูกน้องไปด้วยนะคนหนึ่งนำหน้าคนหนึ่งสตาร์ทรถรอเพราะผมเป็นคนรักลูกน้อง ให้ลูกน้องไปตายก่อน <c oughs> นะครับน่าเล่นการเมืองได้เงี้ย <c oughs> ได้อาจารย์อยากเล่นไหมไม่อยากฮะอยากจะด่านักการเมืองมากกว่าที่มันไม่ดีนะคนไหนไม่ดีโกงชาติบ้านเมืองอะไรเงี้ยนะครับอาจารย์ไม่กลัวโดนตอเหรอไม่กลักวเราก็ต้องมีเส้นนี่ครับมาจัดรายการประเภทการเมืองเนี่ยนะมไม่กลักวเราทำดีความดีมันจะคุ้มครองเราเองอะนี่จะเบี่ยงเบนไปทางการเมืองแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าจะเบี่ยงเบนตัวเองจากสายอาชีพที่เป็นทนายไปเป็นแนว แนวสายทนายการเมืองเอเป็นลักษณะเป็นอินฟูอินฟลูอินอินฟูสายการเมืองไม่สังกัดพรรคไม่อะไรนะนะครับม่นะครับไม่ไม่ชอบวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่เชียร์รัฐบาลคือมีหน้าที่เหมือนตรวจสอบเป็นปากเป็นเสียงอันนี้คือกาลังวางเส้นทางที่ไปทางวางมานานครับครับสังเกตรายการผมไม่มีโฆษณาเลยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองครับครับแล้วอยู่ได้ยังไงก็รีดไถเขาบ้างขอวายส่วนใหญ่ก็ไถแต่วายเงินไม่เอารีดไถ่เขา ออันไปถ่ายคนที่เขาถ่ายมาแล้วก็ไปถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่ออีกทีคนยังตองกันเลยไม่ต้องไปดัดจริตละครับไม่มีก็คือไม่มีไมม่อยากได้ก็คือขออยากได้ก็เอาไม่ให้ก็เอาดีไหมอาจารย์เป็นทนายสายในอดีตในอดีตสายไหนเออก็เป็นพวกทวงหนี้เป็นหลักทาให้ขาวเป็นดําดําเป็นขาวอันนี้แนวไหนอันนั้นคนละคนแล้วมั้งผมผมนี่ก็ ดำมาก็ก็ก็ตามนั้นอ่ะสู้คดีไปตามพยานหลักฐานไงเราสังเกตว่าลูกความผมก็จะมีคนที่แบบดูสังคมไม่ชอบเยอะนะหลายคนอ่ะอย่าไปเอ่ยชื่อเลยคนดังๆตัวจี้ตัวอะไรเยอะไม่ก็ได้เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อคนรู้หมดอ่ยมีคดีแรกๆที่ทำให้พวกเรารู้จักทนายเดชาน่าจะเป็นคดีหวยเออเอาตั้งแต่40ก่อนเรื่องลวงนี่ผมออกรายการพี่ดำรงผู้จาร์ รายการเจาะใจหรืโ้๊ยนมากตอนนั้นดังและรวยเลยครับอาจารย์นานนานมากสมัยท่านบิ๊กจิ๋วเป็นนายกะที่มีปัญหาเรื่องค่าเงินบาทะผมออกทีวีต้องดังรวยนะครับอันนั้นเป็นจุดแรกที่ทำให้ทุกคนรู้จักทนายเดชาจากจุดนั้นในฐานะเป็นเขาเรียกเดบคพรเลกเตอร์จนหนังสือพิมพ์ไทยต่างประเทศทีวีอะไรต่างสัมภาษณ์เยอะะดังทั่วโลกเลยนะผมเนี่ยทำเล่นไปนะ พอหลังจากที่ดังไปทั่วโลกทุกคนรู้จักรูปแบบของการทํางานเปลี่ยนไปไหมคะก็ก็ต้องเบาหน่อยเส้นทางคนก็รู้จักจําหน้าได้แล้วไปทุบไปตีอะไรไม่ได้ต้องเลิกนะใช้ด่าเดอแทนอะไรมาหนึ่งหนึ่งในการเลิกใช้วิธีนั้นก็คือออกรายการทีวีเราเป็นที่รู้จักแล้วก็ต้องเบาหน่อยและหน่วยงานเองต่างๆล่ะคะอย่างเช่นผู้พากษ์าเองมีบอกเบาๆนอนก็ก็มีสมัยก่อนก็ไปทวงหนี้ไปอะไรต่างๆใคร คดีเช่าซื้อเราก็ทําเป็นคดียักยอกนะแล้วก็ออกหมายจับจนผู้พักษาเรียกไปคุยเดชาเบาเนี่ยนะคุณเนี่ยไปออกหมายจับมาเยอะแยะเนี่ยเบาได้เบาเออเบาได้ก็ก็เบาก็คือไม่เอาอาญาและเอาแต่แพ่งนะครับนะอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทําให้อาจารย์รู้สึกว่าไม่ละฉันไม่ทําแบบเดิมที่ฉันเคยทำอ่ะรูปแบบใหม่เพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะว่าเราเป็นที่รู้จัก ค,ครับคนเริ่มนับหน้าถือตาอถูกเชื้อเชิญไปเป็นอาจารย์ครับก็หนึ่งเขามีเงินแล้วไม่อยากเสี่ยงนะผมก็เหมือนนักการเมืองพอรวยแล้วก็ไม่อยากเสี่ยงไนงะ<ฆ>เออส่งลูกหลานไปเสี่ยงแทนนะนะครับก็คือเราไม่อยากเสี่ยงแล้วไงก็พอมีฐานะมีอะไรต่างๆแล้วเราก็ไม่อยากเสี่ยงไนงะอ,อ,อยากจะแบบเออเป็นคนที่เป็นประโยชน์กับสังคมบ้างก็เลยมาเปลี่ยนเป็นจัดรายการวิทยุโทรทัศน์อะไรต่างๆเยอะะเริ่มให้ความรู้ครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นลักษณะเป็นเทรนเนอร์ จริงๆอาจารย์จัดรายการวิทยุเองมานานแค่ไหนล้วประมาณ16ปีนะที่ที่วิทยุกร<อ>งทัหเอมหนึ่งอะไร6กเอ่อห3สามิสมิถุันร้ั m เออยสนะอย่าง102นี่ก็จัดรายการเสร็จก็ไปเจอพวกอ อะไรกําพลอไรป๋องอะไรอาจารย์เป็นมีแฟนคลับเยอะนะถ้างั้นน่ะอาจารย์สะสมฐานแฟนคลับมั้งแต่ตอนหนูน่ะจากวิทยุนี่ผมมีน่าหกหมื่นคนที่สมัครเป็นสมาชิกนะค่ะครับอู้ครับหกหมื่นคนแต่ทุกวันนี้มาไลฟ์ปึ๊บตอนนี้มันสองล้านหกแสนประมาณนี้ครับกลุ่มอายุที่นั่งดูอาจารย์อยู่ในกลุ่มไหนก็เป็นคนที่ชอบหาเรื่องหาราวส่วนใหญ่จะเป็นพวกนั้นอะสายเดียวกันเออพวกแบบอ่ะ หาตีนอะไรเงี้ยนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หาคดีนะเพราะเราอาชีพพนัฒนานแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นพวกหาเรื่องหาราวไม่ยอมคนแล้วก็อายุก็ประมาณสักผมว่าน่าจะ30สิกว่าขึ้นไปนะค่ะขึ้นไปจนหกเจ็ดสิบยิ่งแก่ยิ่งรักผมอ่ะใช่ครับเมาแกว่างไม่มีอะไรทำก็เลยมีอาชีพก็้ามาก็มาดูมาฟางอาจารย์มันดีมันดีสะใจสะใจคนคนคนเขาบอกว่าอาชีพทนายอาจารย์ยังบอกเลยบอกไม่เอารวยแล้วทำเพื่อรวยรวยไหมอาชีพรวยไหมมันก็มีฐานะ ว่ามีเงินซื้อวายกินทุกวันอ่ะผมกินวายทุกวันนะครับเล่าเริมไม่กินผู้ชมอยากหมั่นไส้แต่ก็หมั่นไส้ไม่ได้นะแต่เขาของเขาเดี๋ยวเลิกเสร็จนเดี๋ยวเขาไปกินวายอีกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วไลฟ์ล่ะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ไหมคะเออก็ได้ครับได้ได้ครับมันก็ได้ทั้ง youtube ทั้งเฟซบุ๊กอะไรต่างได้อยู่แล้วเพราะว่าเราผู้ติดตามเยอะไงก็สองล้านห้าสองล้านหกอ่ะเท่ากับว่าทุกวันนี้ ช่องทางไม่ใช่ช่องทางเส้นทางของรายได้ก็คือจะอาชีพทนายด้วยครอาชีพทนายแล้วก็มีบริษัทเป็นอินฟูด้วยอินฟูด้วยค่ะเป็นวิทยกรด้วยอแล้วก็เสร็จแล้วก็นอกนั้นก็ให้คำปรึกษาพวกนักการเมืองนักธุรกิจแรงต่างเยอะอยู่ถ้างั้นในฐานะอินฟูตื่นเช้ามาต้องไลฟ์ทุกวันไหมคะเออถ้ามีเวลาก็นั่นตื่นเช้ามาออกกาลังกายก่อนนี้ครับค่ะตีสี่สีห้าก็ต้องยืดเส้นยืดสายไงค่ะเออนะไม่เมาใช่ไหมเมื่อคืนไม่เมาเมาเมื่อคืนก็เมาเมื่อคืนสองสามขวดนะ ก็ไปกับลูกความเนี่ยเขาก็ชวนไปสองสามขเราต้มีนะันอีแล้วเสร็จแล้วก็เช้าก็ออกกําลังกายแล้วเสร็จแล้วก็คุยกับแหล่งข่าวคือผมเนี่ยมันกึ่งเป็นสื่อมวลชนด้วยอินฟูด้วยค่ะผมก็มีแหล่งข่าวก็เหมือนนักข่าวนี่แหละออก็มีแหล่งข่าวเช้าก็ต้องโทรหาตำรวจแล้วเอเดี๋ยวนี้มีเรื่องอะไรบ้างอะไรยังไงนะเพื่อที่จะเอามาเป็นแล้วก็บกอข่าวหลายช่องที่สนิทกันคนะครับที่เวิร์กพอยต์ก็มีฮะ ก็มีหลายคนก็คุยกันเมื่อกี้ก็ยังวางอยู่แล้วก็มาดูแล้วติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ติดตามรายการดังๆติดตามหมดนะนะครับแล้วก็มาเริ่มสังเก์เราจะมาเล่นอะไรดีค่ะ พอเราอยู่กับโซเชียลมันต้องดูว่าเขาชอบอะไรซึ่งมันอยู่ตรงไหนมันก็ไลฟ์ได้อยู่แล้วเออได้อย่งางเช้านั่งอยู่ในรถเนี่ยก็ยังสามารถไลฟ์มาได้จนถึงจนถึงมาไลฟ์มาสดกับเราด้วยคุณผู้ชมแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ทําเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าการมีชื่อเสียงเส้นทางสะสมประสบการณ์แต่อันหนึ่งที่ต้องถามอาจารย์ตอบช่วงหน้านะคะอันหนึ่งที่ต้องถามคือทําไมถึงเลือกแต่คดีดังๆและคดีที่เป็นมวยรองเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันสักครู่ค่ะ อาจารย์ตอบดีๆนะมีลูกหมีคอยเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับเริ่มที่คดีหวย30ล้านครับอาจารย์เข้าไปทำได้ยังไงคือผมไม่ได้ไปเข้าไปทำคดีหวย30ล้านนะค่ะทนายตั้มทำอยู่นะทนายตั้มก็เป็นทนายให้กับหมวดจรูนค่ะนะผมก็ไม่มีใครจ้างอะนะแต่ผมก็เสือเข้าไปเองอ่ะนะฮะมันนิสัยผมอยู่แล้ว <idd uch> <laughs> ดังได้เลยเพราะเป็นคนเสือกนะครับผมก็ไปเชียร์ไปดูประเด็นทางกฎหมายว่าเออปีชาเขาจะสู้อะไรบ้างค่ะอ่าก็ไปแทงสวนเนี่ยดังมาจากการแทงสวนเนี่ยความท้าทายในการเลือกที่จะเสือกข้างนี้ครับมาจากไหนมาจากสันดานนะ <c oughs> <laughs> ไม่สิมันต้องมีอะไรที่มันแบบเรียกร้องหรือแบบ ชาเล่นเราจ้ะคือผมเป็นคนที่เขาเรียกอะไรชอบงานชอบอะไรที่มันท้าทายชอบยากงานง่ายไม่ทำไม่เอางานแบบเด่นเดินดังอะไรเราคล้ายๆว่าชอบมวยรองนั่นน่ะสิรู้ทั้งรู้ว่าโอกาสในการชนะณวันนั้นเนี่ยคนก็ถือข้างหมดหมดจรูนจรูนทั้งนั้นอาจารย์ก็กล้าที่จะไปรับอีกเพราะว่ามันจะได้พื้นที่สื่อขึ้นมาไง สื่อก็ต้องมาสัมภาษณ์ผมไงค่ะคุณสัมภาษณ์ทนายตั้มเสร็จก็ต้องสัมภาษณ์ทนายเดชาผมก็ดังไงนะไม่ต้องลงทุนเลยแค่เสืออย่างเดียวผมก็ดังแล้ว เออตรงตรงได้ใจได้ใจไปเลยผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่กับโซเชียลมันต้องไม่ไม่ต้องไปโกหกตอแหลแล้วสมใจอีชอยไม่ล่ะหลังจากออกมาแล้วอ่ะก็ก็มันก็ดัง่ะคนก็รู้จักเราเนาะหลังจากนั้นเราก็คอยไปสร้างพงสร้างภาพอะไรต่อไปมาเรื่อยๆมาเรื่อยมาอีกหลายคดีล้วนแล้วแต่ลองทั้งนั้นลองหมดจนล่าสุดเป็นอีกหนึ่งคดีที่ที่คนก็จับตามองเยอะมากนั่นก็คืออยู่ฝ่ายคุณแม่น้องแตงโมโอ้ยก่อนน้องมีโรงเรียนสารศาสตร์อีกนะครูจุมเงาโอ้ทัวลงหนักเลย พาคุณจุ๋มไปแจ้งความไงที่คุณจุ๋มไปอหยุมหัวเด็กเอาถุงดําคุม้นะอันนั้นก็ทัวลงอีกผมก็ดังอีกนะแล้วก็มาพุ่มกับโจ้อีกนะกาทัวลงอีกหลายคดีแล้วก็เสร็จแล้วก็มาแล้วแม่แตงโมทัวลงอีกได้รับฉายาเป็นโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจารย์ทุกการทัวลงสร้างผลกระทบกับความมั่นคงในการทําอาชีพของอาจารย์ก็ใหม่ๆอาจจะคิดมากหน่อยแต่ตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วด่ามาเถอะยอดวิวสูงนีผมชอบ นะแสดงว่าเขารักเราเรากดเข้าไปดูคนที่ดา่าเราทุกวันนะติดตามครบหนึ่งปีแล้วครับอโอ้แฟนตัวยงทั้งนั้นครับการเป็นหนูไม่มีความสุขนะอ,อยู่กับท่ามกลางแต่เสียงคนดา่าคือแรกๆเขาอาจจะไม่เข้าใจเราสุดท้ายเขาจะมองว่าเรามีจุดยืนผมได้โดนด่ามีอยู่เรื่องเดียวนะไม่ใช่เรื่องทุจริตรับเ<ค>งินใต้โต๊ะเคลียร์คดีพนันนะความเห็นต่างกับเขาแค่นั้นเองแค่ความเห็นต่างไงสังคมโซเชียลเนี่ยรับได้ไงผมถึงอยากอยู่กับโซเชียลทุกวันนี้ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ก็เพราะว่า เป็นคนที่รับฟังความเห็นต่างอไม่ฟ้องใครล่าสุดไม่ฟ้องใครไม่ฟ้องด่าเป็นล้านก็ไม่เคยฟ้องใครเลยจริงเหรอไม่เคยไม่โกรธไม่โกรธไม่รู้จะโกรธไปทาไมโกรธโง่ปะโหบ้าแล้วพวกนี้เข้ามาด่าเราเยอะๆยอดวิวเราก็สูงนะนี่ตอนนี้เข้ามาบานแล้วเนี่ยหนูหนูนะสังเกตหลายคนนะอย่าบอกว่าเนี่ยเข้มแข็งข้างหน้าเข้มแข็งแต่พอโดนด่าเยอะๆข้างหลังมีเป๋มีป่วยนะ่บางคนเซไงเต่ไม่เซไม่ป่วยด้วยไม่เซดื่มวาที่บ้านเบายบเย็นก็นั่ง นะก็ผมบอกไงใครที่มีความทุกข์ไม่ชอบก็ปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกูล่าสุดมีข่าวออกมาอาจารย์บอกว่ารู้แล้วว่าใครทําน้องแตงโมเอนิดาอันนี้คือก็ประมาณมั่นใจแล้วใช่ไหมเดือนตุลาเนี่ยสื่อพยานจาเลยเสร็จก็ตัดสินประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาก็รู้แล้วค่ะตกลงอุบัติเหตุประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคนบนเรือใครต้องรับผิดชอบบ้างเนี่ยอ๋อใช่วันนั้นอาจารย์เขียนเราเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวก็รู้แล้วครับอาจารย์เขียนชัดเจนเลยแใครแพ้ก็ไปอยู่ในคุกแค่นั้นแหละจบ คดีนี้อาจารย์โดนทัวรลงเยอะแค่ไหนเนี่ยเหรอโอ้เยอะครับเจ็ดโอ้เห็นหน้าคุณแม่วันดีครับแม่ครับ <laughs> วันดีครับแม่นะครับ <laughs> <laughs> อาจารย์อาจารย์ทัวลงเยอะแค<ห>่ไหนอ้โหถ้าเทียบกับการทัวลงคดีอื่นๆที่ผ่านๆมาอันนี้มากที่สุดเจ็ดสิบเจ็ดวันโดนทัวลงค่ะครับ,ค,รบคือตอนทําคดีแตงโมเนี่ยผมก็มีหน้าที่อยู่ฝั่งตํารวจและทําหน้าที่เป็นโฆษกสํานักงานตำรวจชาติค่ะ ทำงานกับผู้บัญชาการพอบอตอรออะไรต่างๆเนี่ยถแถลงข่าวแจนตตำรวจหมดจนได้รับฉายาเป็น สุนัขรับใช้ตำรวจบ้างโคศกบ้างอะไรอย่างรได้ยินหนูก็ตามข่าวเลยเก็ไม่เป็นไรล่ะครับนะก็เราก็ได้พวกมาทุกวันนี้ก็พวกตำรวจเยอะนะไปไหนมาไหนได้พวกเพิ่มเหรอได้พวกเพิ่มบอกบอกมาไปแล้วพี่เดมาอาจารย์เครียดไหมในเจ็ดเจ็ดสิบเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเจ็ดวันเครียดไหมคะเอาไปแทงหวยได้นะวดหน้าอะไรเงี้ดีมันจะออกเบิ้ลที่ไหนล่ะวดหน้าออกวันอะไรเขาบอกส่วนใหญ่ออกวันเสาร์มันจะออกเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์ยังออกเลยศูนย์ศูนย์อ่ะ เดีวกาเออเจ็ดเจ็ดท่องไว้ท่องไว้เครียดขนาดไหนก็ใหม่ๆเครียดแต่ตอนนี้เฉยครับอยากให้ด่าเยอะๆครับอย่างทุกวันเนี่ยจัดรายการอยากให้มีคนเข้ามาด่าเพราะว่ายอดวิวเราเยอะไงครับอาจารย์ตอนที่ทําคดีอ่ะมันเหมือนอาจารย์แม่ไปแล้วครับวันนี้ไปแล้วค่ะยังไม่ทันเวลาอาจารย์ชักออกชักเข้าอยู่พักพักหนึ่งอ่ะอันนั้นคือเจ็ดสิบเจ็ดวันแล้วอาจารย์ทำต่อไหมทำต่อไหมก็ดูแล้วจะไม่ไหวเพราะคุณแม่แกมาบอกว่าผมเนี่ยเอาโทรศัพท์เต็งโมไปตรงเนี้ยอ่พอดูแล้วจะโยนขี้มาให้ผมเนี่ย นนะนมันก็เครียดนะช่วงนั้นไม่ไหวแล้วโยนขี้ไม่ให้ผมเลยคุณแม่เอาไปให้บางแจ๊กอ่ะเรามาโทษผมเออเออผมก็เลยว่าคุนั่งไปนิดหนึ่งไปแถลงข่าวที่ทีวีช่องดังช่องหนึ่งว่าขอถอนตัวผมไม่ได้โดนปลดออกนะครับเป็นคนเดียวที่ไม่ที่ไม่โดนคุณแม่ปลดคนอื่นโดนหมดค่ะขอออกเองขอลาออกเองออกเองแมนๆก่อนที่จะติดคุกซะก่อน ย้ายเปลี่ยนคดีแล้วเปลี่ยนคดีมาทัวลงอีกคดีหนึ่งก็คือคดีของพี่หนุ่มกลากับอดีตภรรยาอันนี้ยังไงก็ผมก็เป็นแต่ก็จบออกมาดีนะก็เรียบร้อยแฮปปี้อาจารย์เขียนสคริปต์ให้เขาปะโอไม่หรอกเขามีต้นสังกัดดูเลยี่อายด้วยนี่คุณผู้ชมแหมอยากให้สโลจังเลยอ๋อไม่หรอกเขาเขามีต้นสังกัดดูแลอยู่แล้วอาจารย์มันดีลกันยังไง ก็คดีคุณหนุ่มกะลาก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นคนรูปหล่อรายได้ดีรายได้เดือนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองล้านบาทนะนะครับแต่นวดก็ก็เขาเป็นคนหลอไปที่ไหนมันก็สาวสาวก็เป็นที่หมายตาค่ะครับเชื่อในเชื่อในการทํางานของของสารจะมีขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยพูดคุยเป็นลําดับถูกไหมครับมันก็ต้องเป็นลําดับครับคดีหนุ่มกะลากับน้องจูนนะต้องขอบคุณท่านหัวหน้าสารสมบุตรปากกาสาลแขวง รู้สึกกับสารแหวกตุ้มอประการเป็นผู้หญิงก็ให้ท่านผู้อาวุโสมาช่วยไกลเกลียนะเช้าเนี่ยครึ่งวันเนี่ยเขาเอาสองคนผัวเมียเนี่ยไปนั่งคุยกันเองคุยกันทุกอย่างทุกเรื่องอยากพูดอยากอะไรจนจนจนจบอ่ะแล้วพอบ่ายมาก็มาคุยอีกทีก็จบเลยนะครับแล้วทุกคนก็เข้าใจกันจบหมดครับขั้นตอนเนาะครับเมียเมียทำอะไรผิดก็ยอมรับกับผัวผัวยอมยอมอะไรผิดก็ยอมรับซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและจบในฐานะที่เป็นทนายอาจารย์รู้สึกยังไง ก็ดีครับครอบครัวเขาตกลงกันได้ไงครับก็แยกย้ายกันไปใครจะไปหาดีกว่าที่จะขึ้นไปฟาดฟันกันบนนู้นไหมกับมันชนะกันไปไม่ได้อะไรมีแต่ซากหลักหักพังครอบครัวก็เสียหายไอ้กองเชียร์แม่ก็เชียร์ไปนะเชียร์จูนบ้างเชียร์นู้นเชียร์นี่ไปยิ่งยิ่งเชียร์ก็ครอบครัวก็ยิ่งเสียหายนะมันไม่ได้อะไรอะอย่าไปบ้าจี้มีนักกฎหมายบางคนก็เชียร์เชียร์เชียร์ขออาจารย์ไม่ใช่เวนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์หล่อขึ้นมาอีกลับโอ้ขอบคุณมากเนี่ยอีกไม่เคยมีใครชมเลยช่องนี้ชาหนาตรง พอาจารย์บอกนะมันหล่อขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยอะผมทำได้แล้วครับคุณแม่ครับไม่ใช่คนละครคนละคนอันนี้เหรอเอาคดีคดีล่าสุดคดีกันละมันมันไม่ใช่ล่าสุดหรอกอคดีที่เป็นชื่อไม่ใช่เนี่ยเราอะคดีอันนึงคือลูกหมีลูกหมีนี่ไงาายนั่งอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์อยู่อ๋ออันนี้อาจารย์ดูแล้วจากประสบการณ์โชคโชนของอาจารย์มามันจะจบลงยังไงมันก็ต้องคนนึงจะไม่มีที่ยืนอะ ต้องเข้าวัดปล่อยปลาอะไรทำบุญบ่อยทำการกุศลคนหนึ่งนะขัวอ,อไม่รู้ใครก็ไม่รู้นะเอ,ออีกคนจะมีความสุขความจเจริญงานเงินดีชื่อเสียงดีเห็นไหคือเป็นนี่มันต้องใช้นะเราไม่ควรไปเอ,อเอาเงินที่ต้องใช้นี่ไปทำบุญไปอะไรไปจ้างทนายเราไม่ควรทำสตร атег ีในการวางแผนอาจารย์วางแผนยังไงก็ในการทำคือคนบางคนในบางทีมันผมไม่ได้พูดถึงเคสลูกหมีนะทั่วไปคนบางคนมันหน้าด้านนี่ขอยืมคำพูดของพีเคนะ เนี่ยเราเนี่ยไปพาดพิงทุกคนเลยเราเนี่ยเอาไปเขียนสคริปต์ให้พีเคหน่อยเนี่ยล่าสุดรู้ได้ไงผมเป็นคนเขียนอ่ะไม่ไปเขียนให้หม่หน่อยหรอเอออันที่เก่าพูดไม่เวิร์กเกือบเกือบจะได้เขียนแล้วแต่พอดีต้นสังกัดเขาบอกบอกก่อนอ๋อแสดงว่าอันนี้เขาก็ทับทามละคะโอ้ยอย่าไม่ได้พูดไม่ได้ครับเขายังไม่ได้อนุญาตนะอาจารย์วางวางเลกการสติจเนจี้อย่างนี้ก็คดีลูกหมีไม่มีอะไรหรอกมันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่เป็นนี่เราไม่ใช้ นะเป็นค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 นหนึ่งอะใครก็ไม่รู้ดีเนาะที่ตอนนี้ม,มีกฎหมายที่หลายๆฉบับ,ค,ค,บคุ้มครองคุ้มครองทุกคนนั่นแหละบแบบ,บว่ามันทําให้การทํางานของทานายยากหรือง่ายขึ้นมันมันอยู่ที่เราเราเลือกใช้กลยุทธ์ไนี่ยการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะทําให้คนบางคนได้มีสํานึกอะอบางทีต่อมสํานึกมันไม่มีอะใครก็ไม่รู้นะอืมันไม่มีอะ เป็นนี่แทนเนี่ยใช้เขาเนี่ยเวลาอะ่ะหาซื้อที่ไว้เยอะๆนะอเอาไวจ้จอดรถทัวร์เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อที่เพิ่ม <c oughs> ไปลงพักก็อ่ะตอนแรกก็ตัวเลขเท่านี้พอรถมานึกก็จะจ่ายบอกอ๋อไม่สะดวกค่ะอ้าวไม่สะดวกแล้วจะไปต่อรองทําไมล่ะครับเอาจารย์คนแบบนี้ก็มีนะเลือกทาแต่คดีดังๆอย่างเดียวไหมคดีเล็กๆทำไหมก็ทำครับอันไหนเขาได้เงินก็ทำหมดแต่ผมปมนคนเห็นกับเงินนะผูดมการนี่ชัดเจนในเงินมาผ้าหลุดอะไรพวกนี้นะครับนะครับ เอาเงินมาการแสดงไปก็ได้ไม่ต้องถึงขนาดผ้าหลุดหรอกก็เห็นมีคนบางคนผ้าหลงผ้าหลุดไร้สดเห็นไหมมีไร้สดผ้าหรือเพื่อหลุดก็มีมันไม่แน่สมัยนี้ค่ะเดี๋ยวก็ออกมาขอโทษสังคมที่เาหลืออีกกี่นาทีหืออีกสี่นาทีเด็กๆอยากรู้อาจารย์ถ้าโดนยืมเงินจะทวงยังไงไม่ถึงเธอโดนเหรอมีเด็กๆในที่นี้โดนแต่ไม่อยากไปถึงไปจบที่คดีขึ้นลงขึ้นศาลแล้วต้องใชทนายเสียเงินเพราะฉะนั้นถ้าเขายืมเงินจะทวงเขาอย่างไรก็พยายามเกาะติดนะ เขาไปไหนเราไปด้วยต้องขยันอาจารย์ขอโทษน้ำลายหนูกระเด็นต้องขยันไปไหนเราํำตัวเป็นเงาไงเออพอเจอหน้าฮัลโหลเซฮายจำไมครับเซฮายเกาะติดตลอดครับแล้วต้องขยันทวงอย่างลูกหมีนี่ต้องขยันนะชอบเอาลูกหมีาไม่หากินลูกหมีให้คะแนนขยันเท่าไหร่โอ้หด่าทุกวันเลยด่าจนกว่าเขาจะจ่ายอะแล้วเขาก็ขู่จะฟ้องก็ฟ้องนะครับนะท้งนี้เขาไม่กลัวหรอกเขากลัวไม่จ่ายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจะต้องขยันในการทวงนี่นะเกาะติดจำไว้นะเอทำเป็นเงาเลยที่ไหนมีเธอก็ไปนี่ต่อไปเวลาเขาปล่อยปลานี่ต้องไปด้วยนะไปด้วยนะไปด้วยไหนไปกันไปโยนโบลิ่งก็ต้องไปด้วยเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ไปนั่งด้วยหลวงพ่อหนูมานะมีคดีไหนที่อาจารย์เดชาเอ้ยไม่รับทำเออก็คดีไหนที่มันดูแล้วมันสะเทือนใจมากๆเช่นคดีพวกฆ่าเด็กพวกอะไรโซมหญิงอะไรพวกนี้ไม่เคยทำไม่เคยทำเพราะอะไรอะ เพราะว่าบางทีมัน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 เลวร้ายเกินไปนะครับส่วนคดีอื่นถ้าจ่ายเงินก็ทำก่ดนะครผมผมชัดเจนนะใครไม่ทําก็ผมดอาจารย์หนูนับถือวิธีการตัดสินใจหนูเป็นคนไม่เป็นพิธีกรมาสี่สิบสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบไม่ไม่กล้ารายการสุดท้ายเราไดไงเดี๋ยว เออมีทนายไหนที่จะคว่ำคว่ำทนายคนนี้ลงไหมเอาไปเชิญมาสิที่การจมพลังไปไหนฉันจะเรียกร้องเอการจํพลังเงาตัวไม่ค่อยรอดเลยอาจารย์ขาสุดท้ายครับประสบการณ์ที่อาจารย์มีทั้งหมดที่ผ่านมาจากนี้ไปเส้นทางของการวางอาจารย์จะวางตัวเองไว้ยังไงคือผมเลยอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็เวลาไลฟ์สดก็บอกว่าคนก็ถามว่าอยากเป็นนักการเมืองอยากอะไรมาถามว่าถ้าอยาก เป็นพักเป็นนักการเมืองก็คงไม่ยากในการที่จะเข้าแล้วกันในการเป็นสสไม่ยากนะมาขนาดนี้นะแต่ว่าผมกอยากเป็นตัวของตัวเองผมก็บอกเอฟตลอดนะอยากอยากเป็นกูกูไม่อยากเป็นใครหรอกอยากเป็นตัวตัวเราเองแค่นี้แล้วพอแล้วเราไม่มีเป้าหมายเราหกสิกว่าแล้วก็เที่ยวต่างประเทศไปอะไรเงี้ยนะนะด่าชาวบ้านไปวันวันอะไรเงี้ยไม่สิมันมันก่อให้เกิดประโยชน์อื่นใดได้ไหมเนี่้คนรู้ทุกวันนียประเทศชาติเออ ความสามารถอาจารย์มีมากกว่านั้นหมายถึงว่าประสบการณ์ที่มีคุณค่าของอาจารย์มันมากกว่านั้นอย่างเช่นมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศชาติอะไรใดๆอาจารย์คิดเขาเขาก็แย่งกันอยู่เนี่ยจะให้กูเป็นไหมทำไมให้กูเป็นกูก็ย้ายพักอยู่แต่กิ้งดูอยู่นะ่ะตกลงจะให้กูเป็นไหมก็เนี่ยมัน,ม,นมันกคแย่งชามข้าวแย่งชามข้าวหมาอยู่เนี่ยไอเฮงก็บอกโอโ้โหดูดิหมาผมยังไม่แย่งขนาดนี้นะนี่ผมไม่ได้พูดถึงใครนะแต่ถ้ามไม่มีชื่อกูนะกูก็ย้ายพักอ่ะแล้วเราจะเข้าไปแย่งเขาทำไมล่ะชามข้าวซึ่่งเหือแตชาม จานหนูยังอยู่ที่นี่อีกนานอไม่แต่ผมไม่ได้ว่าใครนะช่วยเซฟอาชีพหนูไว้ด้วยเตือนตัวเองเนี่ยที่พูดมาเนี่ยเตือนตัวเองมีที่ชู่ไหมว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยทำแบบนี้คือเป็นคนดีไม่ทุจริตไม่คดโกงประเทศชาติแล้วก็คอยดูว่ารัฐบาลโกงข้าราชการโกงไม่ตรวจสอบการทุจริตพอแล้วแค่นี้ทำประโยชน์ประเทศชาติพอแล้ว ไม่ต้องมีตำแหน่งหรอกหล่อขึ้นมาอีกําดับหนึ่งเลยอ่ะนะคุณผู้ชมขอเสียงปรบมือนี่คือทนายเดชาค่ะอาจารย์คะขอบคุณค่ะเอาจบเลวสมใจอีชอยหมดเวลาแล้วจะเอาเวลาคืนข่าวเขาข่าวห้องข่าวอยู่รออยู่อาจารย์จะไปโซโล่ต่อห้องข่าวไหมอาจารย์อาจารย์ต้องชดใช้ไอ้กุ้งนะไอ้กุ้งเลีรยชัดๆมันรออาจารย์อยู่อาจารย์รอนะไอ้กุ้งไอ้กุ้งอาจารย์อยู่นี่ แอะอาจารย์ไม่ให้คิวกุ้งอาจารย์ให้คิวเราอาจารย์ขอบคุณมากรักอาจารย์นะขออยู่นานๆนะครับอยู่ถึงสิ้นปีไหมเนี่ยค่ะค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมคะคืนเวลานี้ให้กับห้องข่าวค่ะสวัสดีค่ะ